800.
หมู่ทอง หรือสิบตำรวจเอกทอง อยู่สถานีตำรวจบางขุนเทียน ในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ราวๆปี 2478 สมัยนั้นซึ่งตามคำบอกเล่าว่าหมู่ทองเป็นคนกล้าที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการจับกุมผู้ร้ายขนาดไหน หรือแม้แต่ดึกดื่นเที่ยงคืนอย่างไร แกไม่เคยย่อท้อ ทีนี้เมื่อว่าถึงเรื่องผีสางนางไม้ หมู่ทองก็ยิ่งไม่นึกสะดุ้งหวาดเกรงแต่อย่างไรเลย ถึงแม้จะดึกดื่นเที่ยงคืน แกนึกจะเดินผ่านป่าช้าแกก็ไปด้วยตัวคนเดียว โดยไม่ต้องมีเพื่อนตำรวจไปด้วยเลย และเห็นจะเป็นเพราะความกล้าของแกนี่เอง สารวัตรจึงมอบหน้าที่หัวหน้าสายตรวจให้แก หมู่ทองมีลูกน้องถูกคออยู่คนหนึ่ง ชื่อพลตำรวจชื้น นับว่าก็มีความกล้าไม่แพ้ลูกพี่อยู่เหมือนกัน หน้าที่ของหมู่ทองคือออกตรวจท้องที่ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงสว่าง บางทีก็ไปด้วยเรือพาย บางทีก็เลาะวัดไปตามเรือกสวน ตรอกเล็กซอกน้อยด้วยเท้า หมู่ทองมีของติดตัวไปประจำอยู่สองอย่าง คือไฟฉายขนาด3ท่อนอันหนึ่ง และปืนพก1กระบอก ไม่เคยมีอะไรติดตัวไปมากกว่านั้น ส่วนพลตำรวจชื้นก็เช่นเดียวกัน มีไฟฉายและปืนพกติดตัวตามลูกพี่ไปด้วยเสมอ แต่บางวันก็ไม่ได้เอาไฟฉายไป คงพกปืนติดตัวไปอย่างเดียว คืนนี้เป็นคืนข้างขึ้นเดือนหงาย หมู่ทองกับพลตำรวจชื้นจะต้องออกตรวจท้องที่ตามปกติ คือตั้งแต่เที่ยงคืนถึงสว่าง และโดยเหตุที่ว่ามีคดีลักเล็กขโมยน้อยเกิดทางแถบคลองบางหว้าชุกชุมขึ้นในระยะนี้ สารวัตรจึงมอบหน้าที่ให้หมู่ทองออกไปตรวจโดยเคร่งครัด และคืนนี้จึงเป็นอันว่าหมู่ทองจะต้องออกตรวจด้วยเรือพาย โดยที่แกเป็นคนพายท้าย และพลตำรวจชื้นเป็นคนพายหัว หมู่ทองกับพลตำรวจชื้นเริ่มออกจากสถานีตำรวจบางขุนเทียนเมื่อเวลาราวๆเที่ยงคืนเศษๆมุ่งบ่ายหน้าไปเข้าคลองบางหว้า
หมู่จะไปให้ถึงไหน
พลตำรวจชื้นถามขณะที่พายกันเอื่อยๆมาในคลองบางหว้า หมู่ทองแหงนหน้าขึ้นดูท้องฟ้าแล้วตอบว่า
วันนี้ขึ้น15 ค่ำเดือนหงายแจ่มดีเหลือเกิน ก็อยากจะพายไปให้ถึงวัดโคนอนสักหน่อย
พลตำรวจชื้นไม่พูดอะไร คงทำหน้าที่พายกันต่อไปจนกระทั่งมาถึงหน้าวัดศาลาครืน หมู่ทองก็บอกว่า
ชื้น จอดที่ท่าวัดนี้ดีกว่า อ้าว ไหนหมู่ว่าจะไปให้ถึงวัดโคนอนยังไงล่ะ ทีแรกก็อยากไป แต่มันไกลมาก
หมู่ทองตอบ
เอาละวะ ผูกเรือขึ้นไปพักกันบนศาลาดีกว่า
พลตำรวจชื้นดีใจเพราะจะไม่ต้องพายเรือไกล ก็เอาพายงัดหัวเรือเข้าจอดที่บันไดท่าวัด เอาโซ่ผูกเรือแล้วก็ชวนกันขึ้นไปนั่งพักอยู่บนศาลา หมู่ทองถอดหมวกออกวางไว้ข้างตัว แล้วแกก็เอาหลังพิงเสาศาลาวัด เอาบุหรี่ใบตองแห้งขึ้นมามวนสูบ
พระจันทร์ไม่เอาเหรอหมู่ ผมมีอยู่ครึ่งซอง
พลตำรวจชื้นลูกน้องถามแล้วยื่นซองบุหรี่ตราวัวแดงไปให้ แต่หมู่แกสั่นศีรษะปฏิเสธ
ไม่เอา สู้ใบตองไม่ได้ มันหวานดี
คืนนี้เดือนหงายแจ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างในลานวัดศาลาครืนมองเห็นได้อย่างจะแจ้ง ต้นไม้ทุกต้นกุฏิพระทุกกุฏิ โบสถ์และหอระฆังต่างก็ยืนอาบแสงจันทร์อยู่อย่างเงียบๆขณะนี้พระเณรจำวัดกันหมดแล้วเหลือแต่สุนัขสองสามตัววิ่งเห่ากระโชกอยู่หน้าศาลา ก็โดนหมู่ทองตะเพิดวิ่งหนีไปทางหลังวัด นอกจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดหรือเรไรที่ร้องระงมอยู่เป็นปกติ
หมู่
คนชื้นร้องเรียกเบาๆ
ทำไม
หมู่ย้อนถามแล้วพ่นควันยาใบตองขโมงไปทั้งศาลา
เขาว่า วัดนี้ผีดุไม่ใช่หรอ
หมู่ทองเงียบไปสักครู่ก็ตอบว่า
เขาว่ากันอย่างนั้น แต่ข้ายังไม่เคยปรากฏว่าเห็นเลยสักที ศาลานี้ก็เคยมานอนค้างตั้งหลายหนละ หมู่รู้ไหมว่า ไอ้ที่เขาว่าผีดุยังไง
พลตำรวจชื้นถามต่อไป แกดูดใบตองแห้งเข้าไปอีกสองสามอึกก็ตอบว่า
ก็ไม่เคยเห็นด้วยตา แต่ว่า คนเก่าๆเขาเล่ากันว่า วัดนี้ผีดุมาก ขนาดขึ้นมาเต้นกันบนศาลานี้ราวกับเล่นโขนเล่นละคร ถึงขนาดขึ้นมาเล่นโขนเล่นละครกันบนศาลานี่ก็ไม่ใช่เบาแล้วนะหมู่ เขาก็ว่ากันอย่างนั้น เมื่อหลายปีมาแล้ว เขาว่าพอตกตอนค่ำก็ไม่มีใครกล้าพายเรือเข้ามาในคลองผ่านหน้าวัดนี้ พวกแม่ค้าที่จะเอาผลไม้ใส่เรือพายไปขายที่ตลาดพลู ก็ต้องรอมากันเป็นหมู่ตั้ง4 ลำ 5 ลำถึงจะกล้ามา ลำพังลำเดียวแล้วก็ไม่มีใครกล้าผ่านมาเลย
แกหยุดอัดใบตองแห้งเข้าไปอีกสองที ก่อนจะโยนก้นทิ้ง
เดิมทีเดียวน่ะ เขาว่าวัดนี้ชื่อวัดเสนาครืน เขาว่าใครก็ไม่รู้ยกกองทัพมาถึงวัดนี้ ก็ให้ทหารพักอยู่ในวัด ตกกลางคืนพวกทหารก็มีการเล่นกันเป็นการแก้เหงา ก็ขึ้นมาเต้นมารำกันอยู่บนศาลานี่แหละ แล้วก็ส่งเสียงอึกกระทึกครึกโครม เต้นยักษ์เต้นลิงกันครื้นเครง เขาก็เลยเรียกกันว่าวัดเสนาครืน เพราะพวกทหารขึ้นมาเล่นกันอึกกระทึก ต่อมาต่อมามันนานเข้าไอ้ชื่อเสียงมันก็เปลี่ยนไปจากวัดเสนาครืนก็มาเป็นวัดศาลาครืน อ๋อ ผมก็เพิ่งจะรู้ประวัติวัดเดี๋ยวนี้นี่เอง
พลตำรวจชื้นคราง
แต่ว่าจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ด้วย เขาเล่ากันมายังไง งั้นก็มาเล่าต่อให้ฟัง
หมู่แกว่า
มันหลอกยังไงหมู่ ก็จำไม่ได้โว้ยว่ามันหลอกยังไง บางคนเขาก็เล่าว่า พอพายเรือผ่านมาถึงหน้าวัด ก็ได้ยินเสียงพิณพาทย์ลาดโพนอึกกระทึกกึกก้อง แล้วก็มีคนเยอะแยะเต้นแร้งเต้นกากันอยู่บนศาลานี้ เสียงเอะอะโครมคราม จนกระทั่งบางครั้ง พระท่านต้องลงมาสวดมนต์ถึงได้เงียบหายไป แล้วพอรุ่งเช้า มันก็มาร้องรำทำเพลงกันอีก เป่าปี่ตีกลองเต้นยักษ์เต้นโขนกัน จนกระทั่งได้ยินออกไปถึงปากคลอง พระเจ้าทนไม่ไหวถึงกับต้องย้ายวัดไปก็มี โอ้โห ขนาดนั้นเชียวเหรอหมู่ ก็นับว่าดุเอาการอยู่นะสิ ก็ดุจริงๆนะสิ
แกว่า
ลุงเจ้าของสวนทางปลายคลอง แกเคยเล่าว่า วันหนึ่งขณะที่แกพายเรือเอาส้มมะพร้าว แล้วก็ใบตองออกจากบ้านมาในราวสักตี 3เห็นจะได้ ตอนนั้นปรากฏว่าแกพายเรือมาคนเดียว เพื่อนบ้านเขายังเอาของใส่เรือกันไม่เสร็จ แกก็เลยพายล่วงหน้ามาก่อน เพื่อจะไปให้ถึงตลาดพลูก่อนคนอื่น แล้วแกก็จะขายของได้หมด แล้วแกมาคนเดียวอย่างนั้น แกไม่กลัวเหรอครับหมู่
พลตำรวจชื้นตั้งหน้าซักอย่างสนใจ
ตามที่แกเล่าแกก็กลัวเหมือนกัน
หมู่ตอบ
แต่ความจำเป็น เพราะจะมัวรอพรรคพวกแกก็จะเสียเวลาเปล่า และแกก็พายเรือเรื่อยมาในคลองนี่แหละ แกว่าตอนนั้นก็ตกในราวตี 4เห็นจะได้ พอแกพายมาถึงหน้าวัดนี้ ก็รู้สึกว่ามีคนพายเรือตามมาข้างหลัง ตอนนี้แกว่าใจชื้นขึ้นมาอีกเป็นกอง เพราะรู้ว่ามีเพื่อนมาด้วย แกก็พายของแกเรื่อยๆ มาสักครู่ก็รู้สึกว่า เสียงเรือที่พายตามมาข้างหลัง ชักจะพายเร็วเข้า ขนาดได้ยินเสียงน้ำแตกหัวเรืออู้อู้ แกก็เอะใจว่า ใครนะที่พายเรือเร็วขนาดนั้น แกก็เหลียวไปดู ตอนนั้น เรือลำหลังพายชิดเข้ามากำลังจะขึ้นหน้าเรือแกไปแล้ว เรือใครครับ
พลตำรวจชื้นถาม
เรือใคร
หมู่ทองหัวเราะเบาๆ
เรือใครนะหรือ
แกว่า
มันไม่ใช่เรือนะสิ อ้าว ไม่ใช่เรือแล้วจะพายมาได้ยังไงล่ะครับ ไม่ใช่เรือ
หมู่ทองย้ำอีกครั้งหนึ่ง
แต่เป็นโลงผีทั้งใบ มีคนนั่งเหยียบปากโลง เอาฝาโลงพายมา เอาโลงผีแทนเรือ แล้วเอาฝาโลงทำพาย
พลตำรวจชื้นถาม แล้วเหลียวหน้าเหลียวหลัง เพราะตอนนี้ก็รู้สึกหวาดๆ
แกเล่าว่า ไอ้คนที่นั่งเอาเท้าเหยียบปากโลงพายตามแกมานั่นน่ะ มันห่มผ้าขาวคลุมจนถึงหัว ปล่อยแต่หน้าที่เป็นหัวกะโหลกโผล่ออกมาให้เห็นเท่านั้น แล้วยังไงหมู่
พลตำรวจชื้นซัก ทั้งๆที่ใจตัวเองก็ชักจะสะท้านขึ้นมานิดๆ
มันจะยังไง ลุงมาแกว่า แกกลัวจนแทบจะขาดใจตาย พอมันพายลงขนานเข้ามากับเรือ ในขณะที่แกกำลังตกตะลึงอยู่ ก็เห็นมันเหลียวหน้ามาแล้วยิ้ม แล้วพูดว่า แข่งกันไหมล่ะ แล้วลุงมาแกทำยังไงล่ะครับตอนนั้น ลุงมาแกก็กลัว เลยโจนน้ำหนี เรือแพล่มข้าวของที่จะเอาไปขายลอยเป็นแพ กว่าจะมีเรือลำหลังตามมาช่วยแกก็หมดสติไปแล้ว งั้นวัดนี้ก็ไม่ใช่เล่นนะสิมู
พลตำรวจชื้นว่า แล้วเหลียวหน้าเหลียวหลัง เพื่อจะดูว่ามีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับผีเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า ก็เผอิญเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งเข้า ก็สะกิดหมู่กลั้นใจถามว่า
หมู่เห็นอะไรที่หอระฆังนั่นไหม
คืนนี้เดือนหงายแจ่มจ้า จึงไม่ยากนักที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ไม่ห่างไกลนัก หมู่ทองจ้องมองอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบเบาๆ
เห็นคนนั่งห้อยเท้าอยู่บนหอระฆัง
พอหมู่ทองตอบขาดคำ ก็เห็นคนคนนั้นลุกขึ้นจากหอระฆัง ลงบันไดเดินฝ่าแสงจันทร์ตรงมาที่ศาลาทันที หมู่ทองกับพลตำรวจชื้นลุกขึ้นอยู่ในท่าเตรียมพร้อม เพราะไม่รู้ว่าใคร ชายผู้นั้นไม่ใช่คนหนุ่ม เห็นได้จากแสงจันทร์ที่กระจ่างจ้าอยู่บนท้องฟ้า นุ่งกางเกงดำ สวมเสื้อคอกลมสีขาว และก่อนที่จะเข้ามาถึงศาลา หมู่ทองแกก็ร้องว่า
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ อย่าเพิ่งเข้ามา อ๋อ ตำรวจ
เสียงชายผู้นั้นพูด พอที่หมู่ทองกับพลชื้นจะได้ยินถนัด
ผมเองครับ
เสียงพลตำรวจชื้นถอนหายใจยาวและดังจนหมู่ทองได้ยินถนัด หมู่ทองเองก็ร้องเบาๆ พร้อมกับนั่งลงตามเดิม
นึกว่าใคร ทำไมยังไม่นอนล่ะดึกดื่นป่านนี้แล้ว นี่มีล่อเข้าไปเกือบตี 2แล้วเหรอ ผมนอนหลับไปตื่นนึงแล้วละหมู่
คนดูแลความสะอาดตอบขณะที่เขาเดินมาเกาะอยู่ที่พื้นศาลา ซึ่งสูงจากพื้นดินประมาณ1 เมตร
ตื่นขึ้นมานอนไม่หลับ ก็เลยออกมานั่งเล่นอยู่บนหอระฆังเย็นๆ นี่หมู่มาตรวจท้องที่หรือ ใช่
หมู่ทองตอบ
พายเรือมาเหนื่อย ก็เลยขึ้นมานั่งพัก
เสียงผู้ชายนั้นหัวเราะหึ่ๆในลำคอ แล้วก้าวขึ้นบันไดมานั่งพิงเสาบนศาลาตรงข้ามกับหมู่ทอง
ดีเหมือนกัน นั่งคุยกับหมู่สักพัก พอง่วงๆจะได้ไปนอน
แล้วก็กลับย้อนถามว่า
เออ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหมู่คุยกันหงุงหงิงหงุงหงิง คุยเรื่องอะไรกัน อ๋อ เรื่องผี
หมู่ทองตอบ
ก็ไอ้เรื่องเก่าๆที่เขาเล่ากันมา เรื่องผีที่พายโลงตามเรือยังไงล่ะ อยู่วัดนี้เคยได้ยินบ้างหรือเปล่า ก็เคยได้ยินเขาเล่าเหมือนกัน แต่มันนานมาแล้วนี่หมู่
ชายผู้นั้นตอบ
เดี๋ยวนี้มันสาบสูญไปหมดแล้ว ไม่มีวี่แววอะไรเลย
เสียงพลตำรวจชื้นถอนใจอีกครั้ง จนได้ยินกันทุกคน กระทั่งชายที่มาใหม่หันหน้ามาหัวเราะแล้วถามว่า
คุณเห็นจะกลัวผี
พลตำรวจชื้นตอบว่า
ถ้าเป็นเรื่องแบบที่หมู่แกเล่าถึง กะเอาโลงพายแทนเรือแล้วก็ใครๆก็กลัว เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ชายผู้นั้นพูดหัวเราะหัวเราะ
แต่ว่าจะว่าไม่มีเสียทีเดียวก็ไม่ได้ เพราะตามธรรมดาวัดที่มีเมรุเผาศพ มีกุดังเก็บศพ มันก็ต้องมีผี แต่ก็ไม่เคยเห็นปรากฏว่าหลอกหลอนใครนักหนา นอกจากพระครูแช่มแกเล่ามาสักเดือนสองเดือนเห็นจะได้ แกว่ามันโผล่หน้าขึ้นมาที่หน้าต่างกุฏิแก ผีหรือ
พลตำรวจชื้นถามด้วยเสียงตื่นเต้น ชายผู้นั้นสั่นศีรษะ
ไม่ใช่ผี เปรต คุณเคยเห็นไหม เปรต
พลตำรวจชื้นทวนคำด้วยความตกใจ
วะ ยิ่งหนักขึ้นไปอีก ไม่ ผมไม่เคยเห็น แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
ชายผู้นั้นเล่าต่อ
ท่านพระครูท่านว่า มันโผล่ขึ้นมาขอส่วนบุญ ท่านพระครูรู้หรือเปล่าว่าเปรตผู้หญิงหรือผู้ชาย
หมู่ทองซัก ชายผู้นั้นตอบว่า
ท่านว่าเป็นผู้ชาย เพราะผมสั้นหน้าซีดเซียว ปากเล็กจู๋เท่าเมล็ดถั่วเขียวเห็นจะได้ เอ้า ไหนใครว่าเปรตปากเล็กเท่ารูเข็ม
พลตำรวจชื้นว่า
ไม่จริง
ชายที่มาใหม่ตอบแล้วหัวเราะ
ไม่จริง มันไม่เล็กถึงขนาดนั้นหรอก ปากเท่ารูเข็มจะกินอะไรได้ เขาว่าดูดกินน้ำเลือดน้ำหนองของตัวเอง
หมู่ทองตอบ
ไม่จริง
ผู้ชายคนนั้นปฏิเสธ
อะไรหมู่ นี่ไม่เคยเห็นเปรตเลยหรือเนี่ย ไม่เคยเลย เขาว่ามันสาบสูญไปแล้ว ไม่มีเปรตแล้ว แต่ก่อนเขาว่ามีที่วัดโพกับวัดสุทัศน์ เดี๋ยวนี้เสื่อมไปหมด ยังมี เปรตนะยังมี มันหายไม่ได้หรอก นอกจากมันไม่ปรากฏตัวเท่านั้น
ชายผู้นั้นยืนยัน
ก็ไอตัวที่โผล่หน้ามาขอส่วนบุญท่านพระครูไงล่ะ ยังไงไม่รู้แฮะ
หมู่ทองตอบ
แต่เขาว่ากันว่าเปรตไม่ปรากฏมานานแล้ว มี
ชายผู้นั้นพูดจบก็ลุกขึ้นแล้วกระโดดลงไปจากศาลาเดินเข้าไปสู่แสงจันทร์กระจ่างกลางลานวัด ท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของหมู่ทองและพลตำรวจชื้น ซึ่งมองตามชายผู้นี้ไปไม่วางตา พอออกมาอยู่ที่แจ้งแล้ว หมู่ทองกับพลตำรวจชื้นก็ได้ยินเสียงกรี๊ดเหมือนใครเป่านกหวีด เสียงมันแหลมเล็กแต่ติดต่อกันยืดยาว พร้อมกันนั้น ร่างของชายผู้นั้นที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ก็ค่อยๆขยับสูงขึ้นสูงขึ้น และเสียงกรี๊ดอันแหลมเล็กก็ดังขึ้นทุกที มันดังจนแสบแก้วหู หมู่ทองกับพลตำรวจชื้นมองดูด้วยความตกตะลึง กระทั่งตัวมันสูงเลยต้นมะพร้าว เลยวัดขึ้นไปอีกสักครึ่งต้น รู้สึกจะมีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นฉุยมาไม่ขาดระยะ หมู่ทองแกจ้องดูทั้งๆที่กลัวแสนกลัว และยังจำได้จนเดี๋ยวนี้ว่าใบหน้ามันซีดจนเขียว ตาทั้งสองข้างพองโตขนาดลูกมะนาวผลใหญ่ ปากเล็กขนาดเมล็ดถั่วเขียวจริงๆ มือไม้ขาแข้ง ยาวเก้งก้าง และเสียงที่ร้องกรีดกรีดก็ยังคงดังอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมันค่อยๆเดินโยงเยงโยงเยงหายเข้าไปทางหลังวัด พร้อมกับเสียงหมาในวัดส่งเสียงหอนกันเกรียวกราว เป็นที่น่าขนพองสยองเกล้า หมู่ทองแกนั่งภาวนาสวดมนต์แผ่ส่วนกุศลไปให้อสุรกายตัวที่เห็นนี้ ซึ่งแกเข้าใจว่ามันมาแสดงอภินิหารให้เห็น จะได้ช่วยทำบุญสุนทาน แผ่ส่วนกุศลไปให้ จะได้พ้นทุกข์ทรมาน ไปผุดไปเกิดในที่สุขสบาย พอแกสวดมนต์จบ เสียงร้องกรีดอันน่าวิเวกวังเวง ก็ค่อยๆเบาลงเบาลง จนกระทั่งหายไปกับความเงียบสงบ แต่เมื่อหมู่ทองหันมาดูพลตำรวจชื้น ก็เห็นว่านอนคว่ำหน้าตัวสั่นอยู่กับพื้น และนี่นับเป็นครั้งแรกที่ทั้งลูกพี่และลูกน้องเพิ่งจะได้เคยเจอเปรตในชีวิตของการออกตรวจท้องที่